สวัสดีครับ ช่างเมย์ไฮโลครับผม มาแล้วครับผมจาน สองระบบงานสามเม็ด ไร้ขั้วครับผมตัวนี้ไร้ขั้วปกติตัวรุ่นเก่าเนี่ย ต้องคืนสี่ใช่ไหมครับเออต้องคืนสี่ถึงจะฟันได้ตัวนี้ไม่ต้องคืนสี่ครับ ขึ้นตัวไหนก็เล่นได้เลย สำหรับเล่นสี่สองเอี่ยวและหน้าลายหน้าลายก็ยิ่งเล่นได้ครับผมสี่สองเอี่ยวก็เล่นได้สบายเลยอ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูครับ ปุ๊บเอาสมมติสมมติอ่าเล่นเล่นสี่สองเอี่ยวนะครับผมอ่าปุ๊บ ตัวนี้ผมฟันหกครับอ่าเล่นสี่สองเอี่ยวนะ เห็นไหมครับฟันหก พอขึ้นหกปุ๊บ พอขึ้นหกเราก็ฟันต่อได้เลยเราอยากได้ตัวไหนเรา แล้วก็นี่ครับเอาอย่างนี้ก็ได้ อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้ ปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวนี้ผมเอาเป็น เอาเป็น ซีซีเอี่ยวครับอ่า เห็นไหมครับ ซีซีเอี่ยวพอขึ้น ซีซีเอี่ยวปุ๊บเราก็ฟันต่อได้เลยเอาตัวไหนก็ได้ครับผมอืม นะครับ ปุ๊บ ปุ๊บอย่างนี้ก็ได้ เป็นห้าห้าเอี่ยวก็ได้ครับ เห็นไหมครับห้าห้าเอี่ยว ตัวนี้ดีครับผม ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยเราต้อง เราต้องคืนสีใช่ไหมตัวนี้ไม่ต้องคืนสีครับเขย่าไปได้เลยเรื่อยๆเลยครับผมเอาลูกนะครับ ลูกเต้นนะครับอ่า อ่านะครับ นะครับ เป็นจานสองระบบนะครับคือเราจะล้มเราจะล้มที่จุดเลยก็ได้นะครับอ่าผมลองให้ดูเม็ดหนึ่งสมมติจะเอาสองก็นี่ครับ อ่าประมาณนี้เลยพอขึ้นสองปุ๊บเราจะเอาหกก็นี่อีกระบบหนึ่งเห็นไหมครับ อย่างนี้เราก็สมมุติเราจะฟันสามมาก็มานี่ก็ได้อ่าหรือยืนที่จุดจะเอาเป็นห้าก็ได้ปุ๊บ นะครับ เห็นไหมครับประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ดีที่สุดเลยครับไร้ขั้ว ลูกเต้นอ่า ถ้าเป็นตัวเก่าเราต้องคืนสี่ตัวนี้ไม่ต้องคืนสี่ครับผมอ่า ตูดจานอ่าสวยๆเหมือนเดิมครับ จานตูดสวยเหมือนเดิม อ่าแม่เหล็ก นะครับแม่เหล็ก นะครับแม่เหล็กตัวนี้คือ แม่เหล็กใหญ่ๆเลยนะครับนะครับ นะครับ นี่ นะครับ ดึงขึ้นเลย แม่เหล็กตัวนี้ไม่ใช่ว่าจับไม่ติดเลยนะครับติดนะครับถ้าแม่เหล็กใหญ่จริงๆใหญ่ต้องใหญ่เท่ากำปั้นนะครับถึงจะติด นะครับ อ่า เดี๋ยวลองทีละหน้าให้ดู นะครับ หน้า C นะครับ ไม่ขึ้นนะครับอ่าดึงไม่ขึ้น อ่ะฝั่งนี้ ดึงไม่ขึ้นครับผม หน้าเอียว หน้าสาม หน้าหก หน้าหกแล้วก็หน้าห้าครับผม หน้าห้า หน้าสอง อ่า นี่ครับ ไม่ใช่ไม่ติดนะครับ ติดนะครับ แต่ ต้องเหล็กใหญ่กว่านี้ อ่าเอาง่ายๆ ถ้าเหล็กประมาณนี้คือไม่ติด นี่ก็เหล็กขาวนะครับเนี่ย แม่เหล็กขาวนะ นะครับ เห็นไหม แม่เหล็กขาว อ่า นะครับ อ่า แม่เหล็กขาวครับตัวนี้ ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ได้ครับผม สนใจก็ติดต่อมาเลยครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ตัวนี้ก็เป็น Facebook ครับผม Facebook เพจครับผม ไฮโลช่างเมเพจใหม่ ตัวนี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ครับผม ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ สี่ ใส่ตรงค้นหาด้วย ไอ ดี ครับตัวนี้ อ่า นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ดีครับ ตัวนี้ดี ดีมากเลย เพราะว่าเราไม่ต้องคืนสีครับผม เป็นตัวรุ่นใหม่ ครับผม ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ